เป็นทั้งกำลังใจ เป็นทั้งแรงผลักดัน และเป็นทั้งตัวอย่างที่ทำให้หลาย ๆ ท่านมองไปแล้ว เกิดไฟ เกิดความมุ่งมั่น อยากจะทำตามค่ะ สุดยอดค่ะ ทำสำเร็จแล้วนะคะวันนี้
นี่ฮะเป็นคุณพี่เป็นหัวหน้าทีมให้กับหลายๆคน
ใช่แล้วค่ะ
เป็นแบบอย่างเป็นตัวอย่างในการทำธุรกิจนำไปสู่ความสำเร็จนะครับ
โอ้โห ขนลุกเลยอ่ะ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ
ต้องบอกว่าขนลุกที่ไม่ได้มาจากคำว่าหนาวครับ เป็นขนลุกที่มาจากคำว่าสำเร็จและเกิดผลอย่างแท้จริงครับ
ใช่แล้วค่ะ โอ้โห ต้องบอกว่าปีนี้ยิ่งใหญ่จริง ๆ นะคะสำหรับตำแหน่งนี้ รวมไปถึง